ก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดพันกันนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะคะทุกคน เป็นวัน
วันเกิดพัน
ก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดพันกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีที่พระรามเก้าที่เรากำลังไปเนาะ คือร้านกิวโกบีนั่นเอง เป็นร้านซี่โครง
ยูกาบิ อืมยูกาบินั่นแหละ
นั่นแหละ เป็นร้านซี่โครงที่เราอ่ะเคยสั่งมากินแล้วในคลิปคลิปหนึ่งที่เรารีวิวของกินตามน้องๆ
ที่เราเคยสั่ง ใช่
อืม ก็วันนี้ที่ร้านเขาบอกว่าเขาทำ cup sleeve เนาะ
ใช่ทำคัพสลีฟวันเกิดน้องพันเขาจะโดนน้องพันตกแหละ
คิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ก็จะมีตู้ถ่ายรูปที่รังสิตนะทุกคน
Snap Sense เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
Snap Sense ไปทุกรอบ
เอ้ยแล้วก็มีแกลออนไลน์ด้วยโคตรลืมมีแกลออนไลน์โอ้โหดีมาก สวยมาก จึ้งมาก
เดี๋ยวแนบ Gallery Online ไว้ใต้คลิปแล้วก็แนบคลิปไว้ใต้แนบลิงก์ไว้ใต้คลิป
ลิงก์ลิงก์เออ
แนบคลิปไว้ใต้ลิงก์อะไรวะกู
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
<laughs> ก็แล้วก็เดี๋ยวเรามีเสื้อโชว์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังโชว์ไม่ได้เพราะว่าติด belt เดี๋ยวเราให้ดูเสื้อด้วย
ใช่
เสื้อวันนี้ก็คือทำเพื่อ <laughs>
น้องพันช์ของเรานะคะเบบีนะคะ
แต่ว่าไม่เราใส่กันสองคนนะ เดี๋ยวมีพี่เตยอีกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เตยด้วย
ฮัลโหลสิบแปดพันนะคะแฮชแท็กของวันเกิดปีนี้นะคะ eighteen พัน
ปากพวกเราแดงปะ
นี่นี่นี่เออ จะบอกให้เอาขายขายขาย
ก็คือเราอะทา โฟร์ ยู ทู สีสีน้องอายใช่ปะที่น้องอายลงไอจี
เออ คือซื้อมาเจ็ดแท่งเอาไว้บ้านสามเอาไว้บนรถสี่
ดูปากมันดิ
นี่คือเช็ดไปแล้วทุกคนนี่คือ คือลิปเขาดีจริงแบบ
แน่นมากดูสี
แน่นแน่นจริง
ดูสี
ก็คือสาวเลยสวยเลยสุดท้ายแล้วกูสวยเลย ก็ต้องมาเช็ดออกนิดนึงนะคะ คือจริงๆนะคะสีปกติเราก็แบบคลิปเมนใช้ทาแฮนนาแต่ว่าแบบว่าสีแฮนนามันเป็นสีนูดใช่ไหมมุกบอกว่ามันไม่ค่อยยังไม่เข้ากับชุดเออซีดไปก็เลยแบบทาเอออายเพราะฉะนั้นโอ้โหแดงเฟรชเลยลูก
มันซีด มันซีดมันซีด แต่ไม่ได้ทาเยอะขนาดนี้อ่ะ นี่บอกเอออยากทา
ก็หนูไม่รู้ โอ้
ก็คือปากสีเดียวกันเลย
ก็อย่าลืมไปตามนะคะ
ก็เดี๋ยวไปดูว่าวันเกิดน้องพันธุ์มีอะไรบ้างนะคะทุกคนไปดูกัน
ดูกัน
ทุกคนเจอพี่เตยแล้วแต่วันนี้พี่เตยใส่เสื้อ วัดปะล่ะ
ตัวเท่าไหร่พี่เตยตัวเท่าไหร่บอกไป ราคาแพง official ขายอีกทุกคน
ให้ให้พี่เตยเปลี่ยนเสื้อแบบนึงเราจะได้เป็นทีม
เก้าร้อยพี่เตยจะเปลี่ยนเสื้ออะไรนะ
เราจะได้เป็นทีมเราจะได้เป็นทีม เสื้อทีมเวอร์งง
แบบนึง
เดี๋ยวให้ดูที่แขนด้วย
เข้ามาดูตอนเปลี่ยนได้ไหม
นี่นี่ดูที่แขนดูที่แขนครับพี่เตยวันนี้ไปทำอะไรมาคะขอสัมภาษณ์หน่อย
ทำดูละ
ทำอะไรมาเนี่ยโดนยะ
บริจาคเลือด
เอ้ย
ใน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 เรื่องอวกาศ
ในโอกาสในโอกาส
งงว่ะ
ก็ทำบุญแทนน้องไงน้องออกมาทำบุญไม่ได้
เออ
เออเป็นไง่
นี ใช่น้องพันกักตัวอยู่ก็ เราก็มีโอกาสเออ ไปทำบุญ
ทำบุญวันเกิดให้น้องพันธุ์นะ
ขอให้เป็นสิบแปดปีที่มีแต่ความสุขแล้วก็แข็งแรง และอยากจริงๆอยากให้แข็งแรงทั้งวงแหละไม่อยากให้ใครเป็นแล้วล่ะ
อืม เออเดี๋ยวเป็นแทนเอง
ไอ
<laughs>
มันดีเหรอ
ถ้ามึงสองคนเป็นกูไปแล้ว
ก็ ไม่ต้องมีใครเป็นเลยดีที่สุดใช
ใช่ใช่
่อืม
เนี่ยอวดเสื้ออวดเสื้อไม่
จริงๆอ่ะมากับมุกก็จะไปบริจาคแต่ว่าด้วยความที่เราแบบบ้านไกลแล้วก็เรายังไม่ได้นอน
เราตื่นไม่ทันเราตื่นไม่ทันพี่เตย
ใช่จริงๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหลือค่ะคือว่าเรา มีธุระใช่ของเจอก่อนหน้าก็เลยแบบไม่ได้
เราก็ไม่ได้นอน
และอีกอย่างคือมาบริจาคเลยไม่ได้อะไรอย่างนี้เออ
ก็รอพี่เตยเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะทุกคน
ใช่ เจอกัน
เตย
ใช่
เสื้อทีมอะเหรอ
เอ้ ย
คนในเสื้อก็สวยนะ
เนี่ยทุกคนนี่ร้านนี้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 เฮ้ยโฟโฟหน้ามึงไม่โฟน้ำร้านนี้นะทุกคนสั่ง เครื่องดื่มหนึ่งแก้วจะได้หนึ่งอันเรามาสามคนมีสามแก้วได้สามอันน่ารักมาก นี่ดูน่ารักน่ารักมาก
บ้านเมียทำแล้วมันดีกว่าร้าน
พี่เขาทำ เออพี่เขาทำนี่ร้านพี่เขาก็ทำ
ก็เขาคงจะแฟนคลับพัน
<laughs> โดนพันตกโดนพันตก
ขายเสื้อเขาเลยไหมล่ะ
โดนพัน
เราทำใส่เองไง
วันนี้พี่เตยพาพันมาด้วยทุกคน
ไหนเอามาดูหน่อยเอาเอาพันมาดูหน่อย
เนี่ย
พันในเสื้อแล้ว
ไม่ได้เสื้อด้วย
นี่เขาได้การ์ดพันมาแล้วนะ เอามาดูเร็วเอามาดู
เขาไม่ใช่ได้การพันเขาซื้อการพันมาแล้วนะ
เออนั่นแหละอย่าใช้คำว่าซื้อเลย
เราเราเราไม่ได้สนับสนุนให้คนอื่นซื้อตามนะเราจะพูดเรื่อง
เออ
ทุกคนน่ารักปะ พี่เตยจะมีครบแล้วกำลังตามมานะคะทุกคน
ใจเย็นนะ
โจลินมาแล้วคือพี่เตยขาดแค่พี่ไมค์คนเดียว
เก่งปะเก่งเนาะ
รวยปะ
รวยปะรวยเนาะ
ไม่สนับสนุนนะไม่สนับสนุนจริงๆแต่ว่าอันนี้เราแบบหาได้ใช่เราแบบ
ไม่สนับสนุนแต่ว่า เอาตามที่ไหวนะทุกคนแต่พี่เตยถ้าจะไหวเยอะอยู่เยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ พอแล้ว
กินเลยค่ะพี่เตยพี่เตยเคยกินครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่
ไม่ใช่หมายถึงร้านนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ไง
เธอเธอแกะให้แบบแกะสกอตเทป
ยังอยากเธอเรามันไม่
Very good
แล้วออกข้างล่างด้วยไม่ได้ออกข้างบน
คิมิโนโตะได้ปะเหมือนผัวเมียทะเลาะกันอะ
ไม่ใช่หรอ
ก็เหมือนอยู่นะ
อย่าได้แคปไลน์เข้าไปเชียวนะ
อะไรที่มีแต่คำว่าที่รัก
คิดถึงผมไหมอะไรก็ไม่รู้ออกมาทุกวัน
กินได้เลยใช่ปะไก่ยังไม่มาเลยนะ มึงไม่ถ่ายซี่โครงเขาดูหรอว่าน่ากินมากอะไรเนี่ย
ถ่ายแล้ว
อร่อยจริงเท่าไหร่คราวที่แล้วอะ
พี่ไม่พูดไม่พูดอืมอืมอืมเลยมากเลยอืม
ไม่ต้องพูดต่อไปแล้วเพื่อน
เราต้องกินแบบผู้หญิงเก่งอ่ะลิปไม่หายอ่ะไม่ต้องเติม
เฮ้ยโฟยูทูลิปดีจริงค่ะ
โฟยูทูค่ะ ดีจริงค่ะไม่หลุดเลย
ขายค่ะสีวันนี้ทาสีอาไอมาค่ะ
ทำไมถึงเสียอายอ่ะ
เออคือวันนี้
ข่อยไม้
ไม่คือซื้อมาครบทุกคนแต่ว่าสีพันอยู่บ้านไม่ได้เอาสีพันมาวันนี้ตอนแรกจะทาสีพันแหละแต่สีพันอยู่บ้านสีพันคือเบอร์หนึ่งนะคะแล้วก็ สีจริงๆสีเบอร์ก็สวยแต่ว่าแบบอยากได้แบบฮาน่าอาไอเป็นคนเป็นหลักอะไรอย่างงี้แล้วแต่สีฮาน่าเป็นสีโน้ต ใช่ไหมมุกมันบอก
ใช่ใช่อีไม้ทาแล้วเหมือนป่วยอะ
ตอนแรกจะเออตอนแรกถ่ายแล้วไอ้นุ๊กว่าไม่ได้มึงไม่ได้เลยก็เลยเลือกว่าสีอาไอลองมา
ทาแล้วเหมือนป่วยโอ้โอ้
ใช่ก็เลยแบบได้มาแบบนี้ซึ่งมาเช็ดออกไปแล้วเพราะมารู้สึกว่า ทาแล้ว
มันพูดว่ามันสวย
พอทาแล้วสวยซึ่งแบบอืมซึ่งซึ่งอยากน่ารักอยากหล่ออะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอืมก็เลยแบบเช็ดออกนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวจะสวยเกินไป
อืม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 
เดี๋ยวแบบจะแบบคุณกรณิตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเตยจะเรียกผิด ใจเย็นบลอมบอมบอ
ไป
นะอะไรอะไร อะไร
ชอบอ่ะ สั่งอะไรเนี่ยแต่ละคน อะไรก็ไม่รู้
กูอยากหางกล้องแดง
เออ ก็เต้นครับผม ชื่อโครงดูดิ ร่อนมาขนาดนี้เลย
อืมนี่เหลือแต่กระดูก
ตัดตัดแล้วร่อนเลย
อืม
ไม่มีมีดด้วยนะ
มันจะร่างกระร่อนกว่าที่โค้งน่าจะเจอกันมา
กูว่าแล้วกูว่าแล้วอีกแล้วงงมากพี่เตยรับมาหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้หรอ
พี่เตย รับไป
พี่เตยหันไปพูดว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสื้ออินให้เขาแบบนี้เว้ย
เพราะว่าอันเนี้ยของมุก
ของมุกเฮ้ยอันนี้ของพี่เตย
อ่าใช่นะของมุก
เออนี่ของกูกับพี่เตยคนละชิ้นมึงได้สองชิ้นเลยนะ
อ่า ใช่
คนดีใจ
พวกกูรักมึงขนาดไหนมุก
อืม
ขอบใจนะ
นี่คือมิโนโตะ
แล้วดูมันให้กูกิน
แล้วดูมัน กิน
สภาพหลังกินเสร็จน่ากลัวมาก อร่อยมาก
ยังไม่เสร็จเลย
อยากกินอีก
น่าเกลียดมากเลย
ดูพวกเขาเดินดิไม่รอเลย นี่ดูข้างหลังอยากโชว์เสื้อข้างหลังด้วยเสื้อข้างหลัง เป็นเป็นอะไร
ข้างหลังถือว่าอะไรครับ
to make อุ้ย
เอาไม่เอาเลย
<laughs> อีไม่เลย
กูไม่กล้าแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
to make อะไรนะ
To make each day count นะคะก็คือแบบว่า ทำทุกวันเนี่ยนับทุกวันเขาจะแบบทำทุกวันที่มีค่าเออ
ทำทุกวันให้คุ้มค่า
มันเป็นแบบคำหมายไม่ได้ตรงตัวขนาดนั้นเขาเรียกอะไรเป็นศัพท์อ้าย
เหยียบตีน
เหยียบเท้า เลยเป็นแบบคอร์สนะคะ
หลังจากที่เรากินเสร็จทุกคน เราจะไปฟิวเจอร์กัน เรานั่งกินนานมากเลยอะแล้วพี่เตยก็คือเต้นตลอดเวลางงมาก เดี๋ยวเราถึงฟิวเจอร์แล้วเราจะถ่ายให้ดูนะทุกคน เราจะไปถ่ายรูปกัน เพราะว่าตอนนี้รถเริ่มติดแล้วจ้า
ใช่จ้า
ใช่จ้า เราถึงรังสิตแล้วนะทุกคน ทุกคน
โซนเดิมที่คุ้นเคย
ทุกคนมองเสื้อเราเยอะมากเลยอะเราก็ไม่รู้ว่าทำไม
มึงแล้วไฟตรงนี้ไม่รับพวกเราเลยอ่ะดำทุกคนเลยอ่ะ
นี่ไงข่าวอยู่
มึงเขาไม่เปิดไฟอ่ะไม่ดี
แต่เราเอา
แล้ว
เราเราพกแฟลชมาด้วยอลังการงานสร้าง
มึงอย่าเปิดได้ป่ะแค่นี้คนก็มองแล้วว่า <laughs> มึงอย่าเปิดอีกเหรอ เราจะเดินถึงร้านถ่ายรูปแล้วทุกคนไปดูกันจ้ะ
โอ้ยมีรูปกำหมัดแทนแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะ นี่ทุกคนมีสามกรอบนะหนึ่งสองสามพี่เตยอย่าเวอร์นะ เอากรอบแรกก่อน
เวอร์แน่นอนเลยน่ากลัว
ตอนแรก เหมือนฟันผุเลยดูดิ มันคือรีเทนเนอร์ กูฟันผุวะเนี่ย
Smile.
เราต้องหมาทำท่าเซ็กซี่ของฉัน
ไม่เห็นถึงความตั้งใจของเขามันน่ารักมากเลยนะ ตั้งความตั้งใจของคนทำมา
ย้ายเมนเนาะ
ไม่ก็หมายถึงว่า
อ๋อโอเคโอเค
เขาต้องเสียสละเวลาส่วนตัวนะมาทำอะไรแบบนี้ให้แบบให้คนที่เขารักอะไรเงี้ยซึ่งมันมันดีมาก คือจบงานขอได้ไหม
นี่เราเจอน้องที่รู้จัก นี่
น้องที่รู้จักเรา
ใช่
น้องที่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวาวาค่ะ
วาวาหูชื่อน่ารักอ่ะ
ดูคลิปพี่ตลอดเลยนะคะ
โอ้ยดีใจ วันนี้เราก็มาถ่ายรูปกับตู้เหมือนกันเนอะ เมนใครคะเมนใคร
น้องฝ้ายค่ะ แต่ว่ารักทุกคนนะคะ
รักทุกคนเป็นไงล่ะเหมือนเราเหมือนเราเรารักทุกคนเหมือนกัน นี่นี่ใครแบบเมนกล้วยหรือแบบอยากรู้จักก็ทักไปคุยกันได้เรามาฟีฟีกันแบบคุยกับพี่เตยระหว่างทางเลยพี่เตยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ไอ้นี่ก็เงียบไอ้นี่ก็เงียบก็เลยง่วงต้องหาอะไรคุยกันไม่งั้นหลับแต่พอมาเจอพันปุ๊บไม่ใช่เจอตู้พันเอ้ย ไม่ใช่
ตื่น
เจอ
ตื่นตั้งแต่เช้าไงมันก็อย่างนี้แหละที่เราตื่น
เจอเออเจออะไรนะ
มาเจอโปรเจกต์วันเกิด
สติกเกอร์เออเลิศ เลิศปังมาก
ก็ถือว่าอะไรถือว่าคลิปนี้มาทุกๆเราเราเราก็มาตามเก็บโปรเจกต์ให้เห็นบรรยากาศเนาะ
เอ
ใช่
สำหรับ
อ
สำหรับคนที่มาไม่ได้ใช่ครับ
คนที่มาไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์แกลเลอรี่ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะทุกคน Gallery Online ของน้องพันก็ไปดูกันได้นะคะ
อวยพรพันได้เลยอวยพรพัน
โอเค อ่าจริงๆพูดไปบ้างแล้วนะวันนี้ก็ยังไงก็อยากให้น้องใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นที่มันอาจจะไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยแข็งแรงทุกคนเลยนะครับทั้งทั้งวงเลยไม่ใช่แค่น้องคนเดียวนะฮะแล้วก็อยากให้น้องมีรอยยิ้มเยอะๆนะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ยิ้มน่ารักมากเลยลูกยิ้มไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ยืมแล้วตามไปซาลาอีก
<laughs> พี่มองดูรอยยิ้มหนูอยู่ไกลๆนะ
ใช่ พันคือแบบอยู่ตกไอ you know baby baby ทำให้แบบว่าหัวใจนุ่มฟูมากโดยทำให้โลกนี้ดูแบบ soft มากๆ จากที่เคยมองว่าโลกโหดร้ายโลกใจร้ายอย่างเงี้ย baby ทำให้โลกน่ารักมากอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอให้หนูมีความสุขกับทุกสิ่งที่หนูตัดสินใจทำลงไป ไม่ว่า baby จะทำอะไร ทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ หากวันไหนรู้สึกแบบท้อหรือแบบ เป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ย ให้รู้ไว้ว่าทุกคนรักหนูมากๆ ทุกคนพร้อมจะ support หนูตลอดไป ต่อให้หนูรู้สึกว่าผิดหรือแบบอะไรเงี้ย ทุกคนพร้อมที่จะอยู่ข้างๆนะคะ
Happy Birthday น้องพันธุ์นะครับ
พี่มุกมีอะไรจะพูดกับเออร์วินอ้าวมีอะไรจะพูดกับน้องพันธุ์ไหมครับ
ไม่ได้ก็ขอให้น้องพันธุ์ยิ้มเยอะๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ใช่
น้องยิ้มแบบน่ารักมากจริงๆ
น่ารักมาก
แล้วก็พี่ดูช่องน้องทุกคลิป
ทุกคลิป
อ้าว
ใช่ครับพี่ดูแล้วก็มาก๊อปดูว่าเราจะเอาก๊อปตรงไหนได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อ
อยากถามน้องว่าน้องใช้กล้องอะไรถ่ายแล้วสวยมาก
ไม่ไม่น้องใช้กล้องธรรมดาแต่ที่มันสวยเพราะว่าคน
แต่ที่คือหน้าน้อง ต่อให้เราใช้ไรก้าแต่ถ้าหน้าเราเป็นอย่างนี้อยู่ก็โอเคนะ
อ่ะ อุ้ย
อย่างแรกเอาเงินที่ซื้อรายการไปทำหน้าก่อน ก็วันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ พี่พัน I love you นะ
ใครเข้ามารักสิ้นเปลืองจังเลยเห็นรักทุกคน